<laughs> แดงจึ้งน้อง <laughs> อุ้ยหน่วยใหญ่ๆคุณนะ มามาเลย นะ พอดี สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่จ้ะ มาเทื่อนี้นะแดง เยอะมากทุกต้นเลย เยอะมากเลยนะคะคุณนะ แดงจึ้งครึ่งแบบแดงเข้มมาก ดีนะที่อัน บ่ว่ามีอันทากมากินก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันเพิ่งฝนตกเมื่อวานนี้ แต่ทากก็เต็มสนามหญ้าเลยเมื่อวานนี้ ตอนฝนตก เยอะมาก อ้านั่นเลยสิเก็บบาดไหวเนาะบาดทีนี้ มึงแน่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> อุ้ยหน่วยใหญ่ๆคุณนะ โอ้ยลูกสวยเยอะเลยค่ะ สวยมาก อืม คุณนะ ตะกุย มาซอยเก็บเด้อผู้เลิกกันเลยหลายกว่าคราวที่แล้วเยอะเลยค่ะ สุกเยอะมาก อ๋อ ลูกเบอเริ่มเลยค่ะ สตรอเบอรี่ <laughs> โอ้ยยังอีกตั้งหลายนึงจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งอันนี้อันนี้อันนี้นี่เก็บไปได้สักประมาณสามต้น อันนี้นะแค่สามก่อหนึ่งเด้อจ้ะนี่ ยังเหลืออีก <laughs> ยังเหลืออีกเพียบอยู่ <laughs> พ่อใหญ่เพิ่น ปุเพิ่นเก็บอยู่นะ อืม
Der har været nogen i.
Ja.
Jeg må lige skære af.
โอ้นั่นลูกใหญ่นั่นนะปุ๊ ไหนดูหน่อยสิ เดี๋ยว
Jeg skal lige starte.
น้อย
Ja.
<laughs> นี่ก็ครึ่งเดียวด้วยจ้ะเนี่ย ยังเหลืออีกครึ่งนึงฝั่งทางนี้นะคะ อัน <laughs> โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยมาซอยค่อยเก็บหน่อยเด้อ เดี๋ยวเบิ่งจ้าจากข้างนอกน่ะ อาจจะบ่ค่อยอันนี้กระดอจ้ะบ่เห็นเพราะว่าใบมันหนา แต่เบิ่งนะ บ่ได้ <laughs> แดงจึ้งครึ่ง นี่จ้าที่เก็บไปแล้ว นี่ก็คือครึ่งครึ่งนึงครึ่งสวน แล้วก็อันนี้นำ ตัวนี้นะไอจะเก็บไว้กินนำส่วนนึงแล้วก็เก็บไว้เออ เอาเอาเอาไปเอาแบ่งไปให้หมู่ให้พวกนำจ้ะก็เลยให้มันมีควัน ไว้มันจะได้สดกว่า แต่ตัวนี้นะเฮาอัน เอาควันออกเพราะว่า มันมันจะได้ง่ายไอ้ล้างๆแล้วก็จะได้แช่แข็งไว้เฮ็ดแยมเฮ็ดมามาเหลว นะคะ ไปเก็บต่ออีกก็ได้จ้ะ <laughs> ยังเหลืออีกตั้งหลาย <laughs> ผ่านไปแล้วประมาณชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวไปเก็บสตรอเบอรี่ต่อค่ะหลายค่ะ เยอะแยะมากมาย มีแต่ลูกใหญ่ๆ เอ้ยสโลกัส ตอนนี้คือสตรอเบอรี่นะคะที่เราเก็บมาได้ทั้งหมดมี หกสิบสาม ต้น พื้นที่ปลูกห้าคูณสิบ เมตรนะจ๊ะ ก็อันนี้ก็คือสตรอเบอรี่ที่เพิ่งเก็บ เอ่อเพิ่งเพิ่งเก็บแล้วอะค่ะ ที่ที่ลูกแดงๆ แต่ว่าลูกเขียวๆ แล้วก็อันนี้ก็ยังเยอะอยู่ เยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็คือมีเรียกเพื่อนมาอืม <laughs> ฮ้องฮ้องหมูมาเอาสตรอเบอรี่จ้ะนะคะ
Hej!
ก็แบ่งๆกันกินนะคะ อันที่เป็นในยังคั่วที่เป็นเฮาเด็ดแบบคั่วเขียวๆเนี่ยเพราะว่ามันจะได้เก็บได้สีหึงๆเนี่ยเอาไว้กินนะคะ แล้วก็อันที่อันในเด็ดคั่วออกไปแล้ว เอ่อตอนนี้จะล้างแล้วก็เอ่อ แล้วแล้วแล้วก็แช่แข็งไว้นะคะ ไว้เอ็ดแยมไว้สตรอเบอรี่ มามาเล นะคะ คุณเอาเพิ่นเอาหม้อมา เอาหม้อเอาหม้อมาเสิร์ฟสตรอเบอรี่ <laughs> Jeg ser du har taget gryde med, øh, og så tage jordbær. Vil du have den her eller den her også?
Det er lige meget.
Det er lige meget. Jeg tænker på, at hvis I skal, hvad skal I lave med?
Det ved jeg ikke.
Altså, spise faktisk og med fløde.
Ja. Flødesovs og... Eller flø- <laughs> ikke flødesovs.
Flødesauce og vanilje.
Ja.
Vaniljesauce.
Ja.
Vi spiser også i går.
Meget fint. Øh.
Yes.
Det er fint, fint, der.
Nej, du vil ikke have den her med.
Så tag nogle.
Du skal ikke lave øh, marmelade eller sådan noget med det.
Det ved jeg ikke. Nu, det kan jeg spørge.
Jo, det kan du godt lave, ikke?
Jo, jo.
Spis lidt. Fordi, ja. <laughs> Så, vi skal huske at spise, før de bliver rådne.
Ja, ja.
Ja, ja.
Vi spiser
Godt. Ja.
i dag alle sammen.
Ja. Hvem har I gæster i dag?
Så.
Nej. Yes. Super.
Så.
Men uh, vi kommer nok og, og besøger dig. Eller ja.
Ja. Er det ikke
นะ ได้หม้อหนึ่งค่ะ <laughs> เย้
<laughs>
Yes, vi ses så.
Det gør vi ikke.
Ja, hej hej.
Hej.
เดินกลับแล้วค่ะ เดินกลับบ้านเพื่อละ <laughs> ยังเหลืออีกเยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนบ้าน ที่เคยให้อาทิตย์ที่แล้วอะจ้ะ เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนอีก คราวที่แล้วเพื่อนก็บอกว่าอร่อยมากเพื่อนว่านะ เอาไอ้กินกินใส่กับนมกับไอ้ น้ำไอ้เนี่ยค่ะ น้ำ น้ำไอ้ ใส่ใส่ซอสวานิลา อร่อยมาก ตอนนี้แดงอิ่มๆเลย ลูกเบิ่มเริ่มเลยนะคะ สวยมากเลย มาเด้อมาเด้อถ้าอยู่ไกลนะคะจ้ะเพราะว่าจะได้ใส่ถุงแล้วก็แช่แข็ง แช่แข็งไว้ เอาไปเอ็ดแยมนะคะ เอ็ดเอ็ดมามาเล มวยแล้วเกลือ หลายคักหลายแน่เลยนะพี่น้อง ปุ๊กำลังล้างสตรอเบอรี่นะคะ เป็นการเป็นงานอยู่ด้วยนะ เอามาซอย ล้างสตรอเบอรี่ <laughs> เห็นนานแล้ว ยังแม่นหลาย ยังแม่นหลายโพดหลายโพ เยอะอย่างท่วมท้นเลยปีนี้นะ แต่ต้นมันใหญ่อย่างว่าละจ้ะปลูกมาได้สักเกย สองสองปีจะเข้าปีที่สามแล้ว ต้นสตรอเบอรี่มันเลยใหญ่ มันเลยให้ผลผลิตเยอะมาก